พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ ใครที่ตามหาไฟขนาดใหญ่สุดๆเลยนะคะ ใหญ่สุดๆนี่เลย ไฟ แอล อี ดี Ring Light นะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ครอบคลุมในการใช้งานเลยนะคะ ใช้งานได้ทุกประเภทเลยนะคะ นี่นี่ แล้วก็เขาก็จะมีตัวกระเป๋านะคะสำหรับเก็บอุปกรณ์ที่เป็นไฟนะคะ นี่ ก็สะดวกเก็บนะคะ นี่เลยเรามาดูไฟค่ะ ไฟใหญ่มาก ใหญ่เบิ้มเลยนะคะ เขาก็จะมีเจ้าตัวจับโทรศัพท์นะคะ มาให้ สามตัวแบบนี้ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะถามกันว่าทำไมมีให้ถึง สาม อันเอาไว้ทำอะไรบ้าง ก็อาจจะบางคนไลฟ์ Facebook นะคะ ไลฟ์ใน YouTube หรือทำ TikTok อะไรก็คือ หรือเอาไว้หนีบดูอีกหนึ่งเครื่องอะไรอย่างนี้ ได้หมดเลย เจ้าตัวไฟตัวนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะคะ เปิดปิดไฟ แล้วก็เสียบไฟบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยู่นอกบ้านนะคะ ไม่ได้มีไฟบ้าน สามารถใช้เป็น ยู เอส บี เสียบกับ power bank นะคะ ก็เปิดไฟตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ไฟตัวนี้นะคะ ควบคุมโดยการหมุน หมุนนะคะ หมุนเจ้าตัวนี้ นี่ ปุ่มนี้ก็คือเป็นการเพิ่มแสงนะคะ เพิ่มแสงแบบนี้ได้สว่างสุดๆไปเลยค่ะ เห็นไหม แล้วก็ปุ่มนี้สำหรับปรับสีของไฟนั่นเอง สำหรับเทคนิคของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ก็จะ มีว่าถ้าไฟห้องนะคะ เป็นสีขาว เราควรจะใช้ไฟสี warm ประมาณนี้ในการไลฟ์นะคะ เพื่อให้แสงอ่ะมันดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ถ้าไฟห้องเป็นสี warm หรือสีสีส้มนั่นเอง เราก็ควรปรับไฟตัวนี้ให้เป็นไฟสีขาวแบบนี้นะคะ สีขาวเลย แล้วก็ปรับแสงสว่างให้พอดีก็พอ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ ความสว่างของห้องที่มันดูออกสลัวๆก็ทำให้ชัดขึ้น เหมาะกับใคร เหมาะกับ ทุกคนเลยนะคะ มันสามารถใช้ได้กับ ไลฟ์ขายเสื้อผ้าก็คือสว่างแบบสว่างมากๆเลยนะคะอันนี้ ขายจิวเวลรี่ ขายเพชร ขายพลอย ขาย ที่เป็นสินค้าที่ต้องการความสว่างเพื่อให้สินค้าดูดีนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคา เจ้าแม่ไอทีไปหามาให้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เพจ สามหกห้า อี พี ดี เจ้าแม่ไอทีนะคะ หรือสั่งสินค้าได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า อี พี ดี แปดเก้า นะคะ